วันนี้นะคะ ก็มาแอบซื้อไอศครีม Swensen's นะคะ ที่เป็นไดโนเสาร์ ให้น้องข้าวหอมกับน้องต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวรอเก็บไว้ให้น้องข้าวหอมกับน้องต้นข้าวกินนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Swensen's ค่ะ ตอนนี้เรากำลังสั่งกลับบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอไอศครีม ร้าน Swensen's อ๋อน้องๆชอบกินไอศครีมกันมากเลย เราเตรียมพามาซื้อนะคะ ตู้ไอศครีมนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Swensen's ที่สาขาโลตัสชลบุรี ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไอศครีมมาแล้วเราจะเอากลับบ้านกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นข้าว
ก็คือของข้าว ข้าวหอม
อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะก็จะมีที่คุณแม่นะคะเซอร์ไพรส์ให้นะคะ จะเป็นไอติมจาก Swensen's ค่ะ
เป็นอะไรคะรูปไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดกี่ตัวสาม
ใช่
ใช่อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเขียวเป็นไดโนเสาร์พันคอยาว
รสอะไร อ๋อ จะเป็นรสอะไรอ่ะ
ใช่เป็นถ้วยแล้วแต่เลยค่ะเราจะเอาไอศครีม
พี่ข้าวอยากกินชาเขียว
รสอะไรก็ได้
พี่ข้าวอยาก
วันนี้คุณแม่ซื้อ
กินรสชาเขียว
รส อ่า
มะนาวกับรสชาเขียว
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ลองชิมกันเลยอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ชื่อตัวอะไรเนี่ยที่น้องข้าวหอมถือ
อันนี้ T-Rex ค่ะ
T-Rex หันหน้ามาโชว์หน่อยสิคะ T-Rex ไหน ไหนคะ หอมโอ้โห
อันนี้คือตัวอะไรอะคะพี่ข้าวหอม
มีไม่ถ้าเกิดตามแบบเนี้ย
โอ้โห อ่ะ
อันนี้คือตัวอะไรคะ
ของพี่ข้าว ไพโนโอซอรัสค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไดโนเสาร์
ใช่ใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวเราต้องลองไปดูกันอีกทีคุณแม่ก็จำไม่ได้แต่
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย
เปิดกันนะคะเปิดฝาเอาวางไว้จึ๊บ
วับกันเลยวับ
ทีนี้เรามาลองชิม
โอ้กลิ่นมะนาวชัดเจนค่ะของพี่ข้าวเนี่ย
ลองชิมแบ่งกันชิมได้ค่ะ
เนี่ย โอ้ มันดูดได้เลยค่ะ
อ้าวเอาวางไว้ก่อนค่ะ
ทำได้เลยอ่ะค่ะ
เอาวางไว้ก่อนนะคะมันหลุดออกมาแล้วโอเค เป็นไงบ้างคะพี่ข้าว
ก็ชอบเขียวเหมือนกันแหละพี่ข้าวเนี่ย
เปรี้ยวไหม
พี่ข้าวเนี่ย
พี่เขาไม่ค่อยชอบรสมะนาว
อ๋ออะ
ลองชิมดูหอม ขอลองชิมชาเขียวหน่อย
เปรี้ยวๆคุณแม่ลืมไปค่ะ อันนี้เป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ
พี่เขาชอบรสชาเขียว
เปรี้ยว เปรี้ยว
อืมอร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ น้องข้าวหอมแล้วคะ
มันของพี่ข้าวเนี่ย
อร่อยไหม
อย่าแย่งหนูเลยแหละ
อืม สดชื่นไหม
ทำไมเปรี้ยว
เปรี้ยวโอเคไม่เป็นไร อะไรให้ลองชิมลองชิม
กินอันนี้ไปเถอะ
โอเค
มันเหม็นขี้พี่เข้าไปแล้วอะค่ะ
โอเคไหนลองรีวิวดูสิคะไหนลองบอกสิว่าตัวแก้วเป็นยังไง
แม่ นี่ค่ะทุกคน ไดโนเสาร์ออกมาจากไข่
ใช่ ไดโนเสาร์ออกมาจากไข่
นี่ค่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
ตัวแก้วนะคะ
แกมา
ตรงที่เขาใส่ไอติมอะค่ะ มันจะตอนข้างในนะคะ มันจะเป็นสีต่างๆ แต่ข้างนอกนะคะจะเป็นสีฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมคะ
ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเปลือกไข่ที่แตก
ไอ้นี่ค่ะ เนี่ย
อ๋
อันนี้ก็เป็นสี
อันนี้จะเป็นตัว
อ
ฟ้า
ไดโนเสาร์เอาแกะออกมาเล่นได้ด้วย
ใช่ ใช่ทีนี้เราจะสะสมให้ครบ3ตัวก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักดีส่วนแก้วเราสามารถล้างแล้วก็เอาไปทำอะไรได้คะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่ขนมหรือ ซื้อไอศครีมมาใส่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ข้าวประกอบให้ค่ะพี่ข้าวช่วย
ขอเพิ่มหน่อย
ให้พี่ข้าวช่วยประกอบให้หน่อย
โอ้ยอะไรนี้มันได้
เขามี ช้อนมาให้ด้วยนะคะตรงช้อนก็เป็นลายไดโนเสาร์เห็นไหมคะ
เนี่
ลองชิมดู
ยตรงนี้จะเป็นสีฟ้าตลอดแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะไหนลองดูซิสีฟ้าหรือเปล่า
ได้เนี่ยค่ะ
อ๋อจริงๆด้วยนะคะสีฟ้านะคะ
มันเหมือนจะเรียกโลกเลยค่ะที่เรากินมาอ่ะ
เอ้าเหรอคะเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเหมือนรสมะนาวเลย
อืมอ๋อ
เพราะมันคือรสมะนาวค่ะ
เปรี้ยวๆนี่ค่ะ
อืมหอมไหมมันหอมไหม
รสชาเขียวหนูชอบรสชาเขียวหนูยังไม่ได้กินรสชาเขียวเลย
อะไร
ลองชิมดูก็ได้ค่ะอ่ะพี่ข้าวป้อน
อร่อย
อร่อยไหมคะอืม
ลูกกูอร่อย
ยอดเยี่ยมมากอ้าว
ที่เขากินไปเยอะ
โอ้พี่ข้าวเย็นฟันใช่ไหมคะอืม อืมเย็นฟันพี่ข้าวเย็นฟันค่ะ
เปรี้ยว
แย่แล้วพี่ข้าวเย็นฟันค่อยๆอมไว้ค่ะแล้วค่อยกลืนไปค่ะเดี๋ยวมันก็ละลาย
ดูไม่ค่ะคุณมันไม่ใช่มันจะเป็นสีฟ้ามันเลยอะค่ะ
มือเลยนะคะเอาไปล้างค่ะไปเช็ดมือให้คุณพ่อช่วยนะคะ
เย็นมากค่ะ
ใช่ อ่า
เรียนกามค่ะ
เย็นกามเหรอคะ แล้วเป็นยังไงคะไหน
รสชาติเขียวก็
รสชาติเป็นไง
จะมีช็อกโกแลตด้วยค่ะ
ใช่เขาโรยตัวที่เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมช็อกโกแลตชิพหรือไอซิ่งไหม
เขาจะมี เป็นช็อกโกแลตที่มันเป็นเนื้อๆ
อ๋อ อร่อยไหม ชอบไหมคะแก้วน่ารักไหม
ชอบค่ะ
อืม
พี่ข้าเป็นคนที่ชอบกินไอติมรสชาเขียวค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อิ่มอิ่มแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
แม่แม่หนูอิ่มแล้วอ่ะ
ยถ้าใครสนใจ ชอบ
สั่งซื้อได้
ก็ ไปซื้อได้ที่ Swensen's ทุกสาขาเลยนะคะ
สวนเสร็จ
สะสมเป็นคอลเลกชันน่ารักน่ารักได้เลย ถ้วยไอติมก็สามารถเก็บไว้ใส่ขนมใส่น้ำไอศครีม
อิ่มแล้วอ่ะค่ะ
ให้สำหรับน้องๆได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไอ้นี่หนูจะหกอ่ะ
ทุกๆคน บ๊ายบา
ไอ้นี่หนูจะหกแล้วอ่ะ
ย